สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับณัฐมีรถยูโรนะครับเข้าใหม่1คัน ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เป็นยูโร60 แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็กำลังศึกษากันอยู่ครับกำลังศึกษาอยู่ก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นคันแรกที่เข้ามาร้านนะครับอ่ะคันนี้เราขายตามสภาพนะครับมีใบมีดด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา นะครับ165,000 บาทแล้วกันนะครับ เป็น60 แรงม้าครับ เครื่องยนต์น่าจะเป็น4สูบนะครับ สภาพรถก็ จะประมาณนี้ครับ มีกระบอก ช่วยยกข้างหลังนะครับ
งั้นผมกลับแล้วครับพี่เย็นครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก็ตัวนี้ตามสภาพนะครับ ตามสภาพ 165,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถมาดูสินค้ากันได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานี